เอาวะ วันนี้ขอนอกเรื่องหน่อยนะ โด เอ้ย โด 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 เร มี ฟา ซอล โด โด เร เร มี ฟา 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 โด เร มี ฟา โล ลา ที โด โด เนื้อหาการตลาด ชอบการตลาด การทำงาน ติดตามช่องนี้ได้นะครับ